ทำอย่างนี้ไม่มีจนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลนะคะได้เอาประเด็นสำคัญนะคะที่ทำให้คุณนั้นมีเงินเข้าตลอดชีวิตมีเงินจ่ายเหลือเฟือนะคะ ไว้ สาม ประเด็นด้วยกันที่ทำให้เรานั้นเอาไปปรับใช้กับ mindset ชีวิตแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่มีทางจนมีแต่เงินเข้าค่ะ อันดับแรกข้อที่หนึ่งนะคะ เราต้องสรรเสริญตัวเองก่อนค่ะสาเหตุส่วนใหญ่นะคะของคนที่เงินไม่ค่อยเข้า การงานไม่เจริญรุ่งเรืองความรักหนีหายนะคะ หรือว่าสุขภาพไม่ค่อยดี เกิดจากการที่เขานั้นมีทัศนคติที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวของเขาเองค่ะ แล้วคนไทยก็ชอบสอนว่าอย่าโอ้อวดนะ อย่าไปทำอะไรที่มันแตกต่างนะ แล้วก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ก็เลยทำให้กลายเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะแสดงศักยภาพ รวมถึงไม่กล้าที่จะชื่นชมตัวเอง ไอ้ความที่ไม่กล้าชื่นชมตัวเองนะคะทำไปทำมาก็เลยเป็นคนที่อินกับความรู้สึกที่ว่าเราเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ อินกับความที่สุดว่าเฮ้ยเราไม่มีความสามารถในการหาเงิน งานเราคงได้แค่นี้ชีวิตก็เลยทรงๆทำให้ไม่มีอะไรเจริญก้าวหน้านั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะข้อที่หนึ่งค่ะ ฝึกค่ะ ถ้าคุณต้องการหนีจากความจน ถ้าคุณต้องการปลุกเร้าความสุขด้านการเพิ่มเงินนะคะ ปลุกเร้าพลังแห่งความร่ำรวย มีเงินเพิ่มขึ้น มีเงินเข้า สิบ ล้านบาทแบบไม่ต้องมีเหตุผลนะคะ คุณต้องฝึกสรรเสริญตัวเองก่อนค่ะ โดยการชื่นชมตัวเองว่าคุณเป็นคนที่สวย เก่ง หล่อ ฉลาด ความสามารถสูงนะคะ แล้วก็สามารถรอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะเราเป็นคนฉลาดพูดมาเลยค่ะว่าฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง ฉันเป็นคนมีศักยภาพ ฉันเป็นคนขยัน และฉันเป็นคนที่มีความสามารถในการผ่านทุกอย่างได้อย่างง่ายง่ายอย่างง่ายดายนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยผ่านเรื่องนั้นยาก ผ่านเรื่องนี้ยาก ไม่ยากค่ะ มันไม่ยากสำหรับคุณ มันง่ายสำหรับคุณค่ะ เพราะคุณคือคนพิเศษ คุณคือคนที่ใช่นั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ การสรรเสริญตัวเองเป็นกุศลนะคะ การพูดถึงตัวเองในมุมมองที่ไม่ดีเป็นอกุศล เป็นการสาปแช่งตัวเองนะคะ วันนี้พูดถึงตัวเองในมุมมองใหม่ และคุณจะค้นพบการเปลี่ยนแปลงของฐานะการเงินที่ทำให้มีเงินเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อมาข้อสองค่ะ คุณจะต้องขยันถูกพลังงานค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่าขยันผิดที่ <laughs> สิบ ปีก็ไม่รวยนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นความเป็นจริงนะคะ ตรงที่ว่าเราเผลอไปขยันเนี่ยทำพลังงานอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะเพิ่มเงินขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อไปนี้ต้องขยันให้ถูกพลังงานค่ะขยันให้ถูกพลังงานหมายความว่ายังไง ความคิดมีพลัง คำพูดของเรามีพลัง การกระทำของเรามีพลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขยันค่ะ ที่จะส่งคลื่นพลังความคิดบวกเกี่ยวกับเรื่องที่การเงินเพิ่มขึ้น หากินเก่ง เป็นคนขายเก่ง เป็นคนมีโอกาสใหม่ๆ ที่เพิ่มการเงินอยู่เสมอ เป็นคนโชคดีด้านการเงินแล้วก็ขยันพูดสื่อสารกับความต้องการของตัวเอง ไม่ปฏิเสธเงินหรือไม่นั่งทดท้อหรือว่าไปโน้มน้าวคนอื่นให้มีความเชื่อว่าชีวิตมันลำบากนะคะ อาจารย์มันเห็นตัวอย่างเยอะเลยค่ะ บางทีก็เป็นเพื่อนคุณ บางทีก็เป็นคนในบ้าน บางทีก็เป็นใต้คอมเมนต์ที่มาเขียนบอก โอ้ตายแล้วคนไทยจะรวยหมดแล้วเนี่ย แค่มานั่งพูดนั่งคิดอะไรอย่างเงี้ยที่รักค่ะทุกอย่างต้องเกิดจากการที่เราเริ่มต้นที่จะขยันให้ถูกพลังงานก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขยันคิดขยันพูดขยันทำส่งพลังงานที่ถูกต้องให้กับสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการเงินเพิ่มขึ้นไหม คุณต้องการชีวิตรวยหรือเปล่า งั้นคุณจะต้องใส่พลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับสิ่งที่ถูกต้องค่ะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์นะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแรงกิริยาเมื่อนั้นย่อมมีแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้นนะคะเป็นกฎข้อที่สามของนิวตันในขณะเดียวกันก็เป็นกฎแห่งกรรมค่ะคุณสร้างการกรรมขยันด้านการคิดพูดทำรวยคุณก็ต้องได้รับผลกรรมที่จะมีเงินเข้านะคะมันเป็นสิ่งที่ make sense สุดๆไปเลยค่ะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์กฎแห่งกรรมนะและสุดท้ายมาฟังเรื่องกฎของพลังจิตใต้สำนึกค่ะข้อสามค่ะคุณต้องสั่งจิตให้ตัวเองมีเงินใช้ตลอดชีวิตเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเงินเข้ามาทั้งชีวิตมีเงินจ่ายเหลือเฟือมีเงินเข้าตลอดชีวิตคุณจะรู้สึกอะไร รู้สึกอะไรคะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ รู้สึกอะไรอีกคะรู้สึกสบายใจรู้สึกอะไรคะ รู้สึกวางใจได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงต้องสั่งจิตค่ะสั่งตัวเรานี่แหละว่าฉันเป็นคนที่มีเงินใช้ตลอดชีวิตนะคะและเมื่อคุณสั่งจิตไปปุ๊บมันเกิดการโน้มน้าวทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณนั้นคิดพูดทำในทางที่จะทำให้ตัวเองมีเงินใช้ตลอดชีวิตนั่นเอง ทุกอย่างมาจากความว่างเปล่าเพราะฉะนั้นคุณต้องสั่งจิตสั่งความคิดและพฤติกรรมของคุณนั้นให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการคุณถึงจะได้เงินสดค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ความที่ว่าจนเนี่ยตายไปเลยค่ะไม่มีคนจนค่ะถ้าเกิดว่าคิดอย่างนี้คุณไปสัมภาษณ์คนจนนะส่วนใหญ่แล้ว mindset เขาก็จะเป็นอีกแบบนึงเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยตัวเองก่อนเพื่อที่จะช่วยคนอื่นนะคะวันนี้คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถสูงมีเงินใช้ตลอดชีวิตมีเงินจ่ายเหลือเฟือนะคะใครที่ชอบคลิปนี้แท็กชวนเพื่อนมาฟังแชร์ออกไปค่ะแล้วก็อาจารย์มันก็ขอบคุณการกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิตานะคะเพื่อชมคลิปสร้างแรงบันดาลใจด้านการเงินแบบนี้ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีเงินเข้าโชคดีด้านการเงินมีเงินเข้าแบบไม่ต้องมีเหตุผลเลยก็มีเงินเข้าทุกทิศทางนะคะโชคดีและมีความสุขค่ะ